ฮะอะไรสีเหลืองๆส่งเด็กผู้หญิงนั่นมาซะ
แอปโหลดเกมจีนที่โคตรเยอะสำหรับใครที่อยากเล่น One Punch Man เซิร์ฟจีนแบบผม ผมขอแนะนำนี่เลยครับ X7 Game สมัครง่ายใช้เพียงแค่อีเมลเท่านั้นนะครับ โหลดได้ทั้ง Android และ iOS สำหรับใครที่สนใจเซิร์ฟจีนลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้ล่างคลิปนะครับ
พี่จ๋าไม่ไหวแล้ว
กลับมาเจอกันอีกแล้วในเกม One Punch Man นะครับ แล้วในคลิปวิดีโอนี้ผมก็ได้มีโอกาสมาลองเล่นเซิร์ฟจีนดูนะ ต้องบอกก่อนเลยว่าครั้งแรกในชีวิตเลยนะคนดู แต่ว่าผมก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเราด้วยนะครับ X7 Game ที่ทำให้ผมได้มีโอกาสมาเล่น One Punch Man เซิร์ฟจีนนะ หรือถ้าใครอยากเล่นเกมอื่นก็มีนะจ๊ะเอาละครับ กลับมาใน One Punch Man ของเรากันก่อน ตอนนี้ผมก็ต้องเริ่มใหม่เดี๋ยวขออนุญาตตั้งชื่อก่อนเลย ชื่อที่ผมจะตั้งแน่นอนว่าต้องเป็นพีกล้ามโตอยู่แล้ว ตามเซิร์ฟไทยเลย เอ้ยเดี๋ยว โอ้โห ดูเหมือนจะตั้งภาษาไทยไม่ได้นะจ๊ะ เอาเป็นว่างั้น PK แล้วก็ OPM เลยแล้วกัน มา โอเคได้ เรียบร้อยครับ ในฐานะเซิร์ฟจีนผมจะชื่อ PK นะครับ และแน่นอนครับ เปิดเกมมาเกมก็จะให้เราไปสู้กับเจ้าหัวขโมยนะจ๊ะ อาระหัวขโมยข้างถนน โดนผมโซนแน่ฮะ มาเลยครับ แล้วจังหวะนี้ทีมเรามี 2 ตัวฝั่งนู้นก็มี 2 คนครับ พี่ไซตามะก็จะสอนให้เราใช้ ulti แล้วเราก็กดฟันไปเลย เบ้เขาให้ นี่ไง ของโคตรดี หลังจากสู้ไปเรื่อยๆ แล้วเราก็จะได้มาเจอกับโซนิกนินจาความเร็วเสียงนี่ไง แต่ทว่าก็แน่นอนฮะ ว่าเกมปูบทมาให้เราชนะอยู่แล้ว ไม่ต้องพูดอะไรเยอะผมตีธรรมดาแล้วก็ให้เจนอตปิดเกมเลยฮะ มาเลยครับ ปืนใหญ่ มอดไหมตูมเรียบร้อยแล้วนะครับ หวานเจี๊ยบเลยและหลังจากนั้นดูเหมือนจะมีคนมาอยากร่วมทีมกับเรา ผมน่ะก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคนนะ โอเคพี่รับ เอาละครับ ดูเหมือนเราจะได้สมาชิกมาเพิ่มแล้วก็ใส่เข้าไปเลยอยู่ในทีม นี่ไง แล้วจังหวะนี้เราก็จะมี 3 คนแล้วอ้ายมา 3 คนแล้วก็รับของฮะ อาระดูเหมือนว่าเราจะได้ปลดล็อกด่านใหม่แล้วไปเคลียร์ด่านใหม่กันต่อเลยฮะ เอาละฮะเริ่มแรกไม่มีอะไรมากฮะเคลียร์ด่านยาวๆครับสำหรับผู้เล่นใหม่ ฟาร์มไปเรื่อยๆครับชิวๆครับ ดูเหมือนเราจะเจอมนุษย์ใต้ดินครับ แต่ว่าเรามีมูเมนไรเดอร์ครับฮีโร่นักปั่นจักรยานเอาละครับแล้ว buff ให้เจนอสแบบนี้เจนอสผมก็พุ่งเข้าไปแล้วก็ซัด ตูมหลังจากนั้นผมก็เคลียร์ด่านเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เกมก็จะปลดล็อกด่านนักกล้าให้เรานะ โอเค ใช่ไหมนี่ไงโอ้โห ฟาร์มกันอีกแล้วครับ นิดหน่อยปล่อยผ่านแต่ผมไม่อยากฟาร์มแล้ว ผมขอมาเช็คอะไรสักหน่อยว่าเซิร์ฟจีนอันนี้ไปถึงไหนแล้วนะ ทางด้านเบต้า UR ดูเหมือนว่าจะนำเซิร์ฟไทยของเราไป 2 เดือนนะจ๊ะ เจนอสแล้วก็โบรอส UR อันนี้มาแล้วนะ ล่าสุดน่าจะเป็นโบรอส UR นะครับ โอ้โห โคตรเท่โอเคมาผมก็ได้ฟาร์มมาสักระยะหนึ่งแล้วสักพักหนึ่งแล้วนะเอาล่ะผมก็มีเพชรพอที่จะไปซื้อตั๋วแดงผมว่าเริ่มต้นใหม่อย่างนี้น่าจะต้องไปหาซื้อตั๋วแดงแล้วก็มากระหน่ำสุ่มนะ เอาล่ะดูเหมือนเราจะต้องการตัวละคร SSR เพื่อไปเล่นก่อน มาเลยดีกว่าที่ซื้อตั๋วแดงอยู่ไหนนี่ไงแล้วก็ซื้อเลยครับ888เท่านั้น โอเคผมซื้อได้2รอบนะ เอาล่ะแต่อย่างน้อยเราก็ได้ตั๋วอยู่ ตอนนี้เรามี18ใบ และผมสุ่มเลยมาเลยแล้วกดข้ามอุ้ยกดข้ามเร็วขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ยโคตรดีฮะจังหวะนี้ว่ายังไงได้อะไรสีทองไหมเฮ้ยแล้วสีทองมาจังหวะนี้ว่ายังไงตัวอะไรฮะ ขอด้วยดิโอ้ย โจเซฟเหรอ ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดมันชื่อโจเซฟนะ โอเคก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะโอ้โห10 roll แรกได้ทองเลยครับโอ้โห rate drop โคตรดี แต่ดูเหมือนว่าตั๋วเหลืองผมจะไม่ได้อะไรเลยแต่ก็ไม่เป็นไรนิดหน่อยปล่อยผ่านผมกลับไปฟาร์มตั๋วแดงมาแล้วมาเลยครับ10ใบจัดไปแล้วก็กดข้ามแบบคมๆมาเลยโอ้โหเซิร์ฟจีนนี่ข้ามโคตรเร็วฮะหวานเจี๊ยบเลยจังหวะนี้แล้วทองออกอีกแล้วเฮ้ย rate drop โคตรดี เราก็ได้เป็นทางด้านเมลซากาดฮะโอ้โหหวานเจี๊ยบ SSR ตัวที่2ของเรา ต้องอย่างนี้นี่แหละถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่สวยงามโอเค ผมได้ราชาใต้ดิน SSR อีกหนึ่งตัวมาเสริมแกร่งนะอาราของฟรีเกมแจกนะเมื่อกี้แล้วผมก็ได้ตัวแดงมาด้วย มาเลยดีกว่าเดี๋ยวผมจะไปสุ่มตัวแดงนะโอ้โหแต่ดูดิคนดู โบลอส UR บวกทำให้ผมอยากได้เลยอะผมบอกเลยนะถ้าเข้าไทยผมจัด part 2แน่นอนนะ มาสุ่มต่อกันเลยดีกว่าครับมาครับทางด้านตั๋วม่วง แน่นอนว่าผมเอาลูกแก้วราชาซีฟู้ดแล้วก็รับตั๋วม่วงมาเลยฮะเอาละ กระสุน2นัดไป ดอกแรกว่ายังไงโอ้โหฮีโร่ขี่จักรยานมูเมงไรเดอร์ หรือผมจะเอาเกลวินดีอะ แต่ก็เอาราชาซีฟู้ดนี่แหละไม่เป็นไรมา โอ้โหไม่ได้เลยนะไม่เป็นไรครับมา เราไปสุ่มตั๋วแดงกันดีกว่าแต่ก่อนอื่นขอล้างเกลือด้วยตั๋วเหลือง โอ้โห ได้อะไรเนี่ยตัวอะไรอ่านไม่ออกนะภาษาจีนฉันขำไม่ออกหรอกนะโอเคบทพูดเมื่อกี้น่าจะใช่อย่างนี้แน่นอนแล้วดูเหมือนว่าจะมีกิจกรรมกาโร่ด้วยผมขออนุญาตมารับของก่อนเลยนี่ฮะโอ้โหหวานเจี๊ยบตั๋ว10ใบโอเคมาครับแล้วจังหวะนี้ผมมีอยู่ทางด้าน29ใบเราก็ซัดไปเลยฮะ มา10 roll แรกจะได้อะไร อันนี้ผมขออนุญาตชาร์จเลย กดหมัดชาร์จแล้วก็ทำการซัดตูมมาครับ จะได้อะไรทองหรือเปล่า โอ้โห แล้วทองอีกแล้วครับหวานเจี๊ยบ เฮ้ย ทอง drop อีกแล้ว ได้ตัวอะไรครับจังหวะนี้ อ่านไม่ออก ได้อะไร โอ้โห Super Android Dark Shine เอ้ย ใช้ได้ใช้ได้ โอเคฮะ มาเลย อาระหวานเจี๊ยบมาแบบนี้ โอ้โหผมอยากได้แบบตัวมันใช้งานอะมีแบบของดีๆกว่านี้ไหมอะเริ่มต้นใหม่แบบนี้แน่นอนว่าก็ต้องการ core นะฮะ สิ่งสำคัญหรือหัวใจหลักก็คือ core นะ อาระที่เราได้ไปนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ถึงแม้จะเป็น SR แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ มาดอกที่2จังหวะนี้จะได้ทองอีกหรือเปล่าซัดตูมเข้าไปฮะ มาได้ทองอีกไหมโอ้โหสีม่วงแต่ก็ไม่เป็นไรฮะ ถือว่า rate drop ดีแล้ว เราได้ทองมาเยอะพอสมควรเลย มาครับได้ตัวอะไรเนี่ย โอ้โหมนุษย์ใต้ดินครับเอาล่ะเดี๋ยวผมไปรับตั๋วก่อนขาดอีกหนึ่งใบใช่ไหมล่ะมาแล้วก็รับตั๋วไปเลยครับ โอเค มาฮะแล้วเราก็จะไปสุ่มอีกรอบหนึ่งสุ่มรอบสุดท้าย10 roll สุดท้ายก่อนจะจากกันไปสำหรับคลิปนี้เริ่มต้นครั้งแรกในเซิร์ฟจีน ไปเลยกดข้ามมาได้ตัวอะไร มาจังหวะนี้ได้อะไร โอ้โหเรียบร้อยครับสีทองได้ตัวอะไร โอ้โห ผู้รีพิซันเนอร์ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนเข้ามารับชมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ